ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบังเสือเช่นเคยนะครับวันนี้พี่ก็ไม่ได้มา cast เกมนะครับหนูๆน้องๆ ก็วันนี้พี่จะมารีวิวห้องนะครับอืมก็ผู้ติดตามแบบ หนึ่งร้อยคนนะครับวันนี้พี่จะมารีวิวห้องอะครับน้องๆ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูแล้วพี่ก็จะพูดให้ดูทีละอย่างเลยนะครับน้องๆโอเคครับ นี่นะครับทุกคนก็ไปห้องของพี่เองนะครับก็พี่เพิ่งไปซื้อโต๊ะมาครับหนูๆน้องๆนี่ก็เป็นห้องพี่เองนะครับนี่ก็จะเป็นเตียงของพี่นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็น ผ้าจีสกินครับ นี่ครับ ก็ พี่จะมารีวิวทีละตัวเลยนะครับ นี่ก็เป็นพี่จะบอกราคาดีไหมครับว่าหนูๆน้องๆเอาเป็นว่าไม่บอกแล้วกันนะเนาะ นี่เขาก็เป็นไมค์นะครับที่พี่สั่งมาจาก Lazada ถ้าใครถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปดูที่พี่รีวิวได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็แพนทอมนะครับ แล้วก็หูฟังกันน้องๆ แล้วก็มี สาย ข้อต่อนะเออถ้าใครไม่รู้ว่าพี่ต่อไมค์อะไรก็เข้าไปดูในคลิปได้นะครับหนูน้อง โอเคครับถ้าที่พี่รีวิวมานี่ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับหนูน้อง ห้องพี่แล้วก็ ห้องพี่ก็มีแค่เนี้ยครับอืม ก็นี่แหละที่พี่ทำแบบทำ YouTube อะครับโต๊ะพี่เพิ่งไปซื้อมา ซื้อมาแบบตะกี้เลยอะครับน้องพี่เลยแบบอยากรีบแบบมาถ่ายรีวิวให้อะครับอืม โอเคครับน้องๆก็ได้เห็นห้องของพี่ไปแล้วใช่ไหมครับอืม ก็ห้องของพี่ก็มีเท่านี้แหละครับน้องๆก็ พี่ก็จะแบบพัฒนาช่องไปเรื่อยๆอะครับอืม ก็สามร้อยซับอะเจอกันนะครับน้องๆพี่จะมารีวิวคอมมาน้อง งบสองหมื่นโทษทีละกัน ก็ พี่ไม่ค่อยอยากจะพูดมากครับทุกคน เจ็บคอด้วยประเด็นอะอืม
Nope.
ก็ ใครยังไม่ได้ดูที่พี่รีวิวไมค์นะครับก็ไปดูที่ช่องพี่ได้นะครับพี่ทำคลิปรีวิวไว้อยู่นะครับ ก็วันนี้น่า น่าจะไม่มีอะไรละมั้งครับน้องๆก็แบบ แค่พี่อยากมารีวิวห้องครับร้อยซับอะน้องอืม สองร้อยซับจะให้พี่ทำอะไรดีครับน้องๆ คอมเมนต์ละกันอืมคอมเมนต์ไว้เลยได้ละกัน โหลิ้นพันกันอะ
Nope.
ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ อืม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ หนูๆน้องๆ ถ้าอยากให้พี่ทำอะไรอ่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ อืม เจอกันใหม่ครับทุกคน บาย